สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในดวลสุดยอดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสู้นะฮะกับคุณโปเต้ เอ็กซ์ ดี นั่นเองนะครับเออเราก็จะไปท้าสู้นะฮะในส่วนของปู่บอมก็สู้กับปู่บอมคอตัวละครอย่างซอมบี้แมนก็สู้กับซอมบี้แมนเกียโรก็สู้กับเกียโรนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนที่เราจะไปสู้กันนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนั่นเองครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าไปครับเดี๋ยวเรามาดูว่าโอ้โซนิกของฝั่งผมนะฮะได้ ultimate skill ก่อนนะฮะและก็มีความเร็วค่อนข้างที่จะเร็วมากๆโซนิกครับฝังตีเงายาเข้าไปก่อนใส่ตัวละครอย่างเกลวินไปหนึ่งครั้งอุ้ยเกือบตายแล้วก็เกลวินเตะเข้าไปอีกหนึ่งครั้งคราวนี้ครับเกลวินก็เตะสวนกลับคืนมาเกลวินครับ ultimate skill เลือด ulti ซัดเข้าไปก่อนติด stun เข้าไปสามตัวตามด้วยเกลวินไล่เตะซ้ำเข้าไปหนึ่งทีทัตซึมากิของผมครับเตรียมตัว ultimate skill เลือด ulti ไปจังหวะนี้เอ้ยไม่ฮะ ulti ธรรมดาซัดเข้าไปก่อนหนึ่งทีติดฟอร์เข้าไปทั้งหมดสามตัวเกลวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งโซนิกครับเตรียมตัวฝังสีเงายัดเข้ามาใส่ตัวละครอย่างทัตซึมากิเปิดเข้ามาหนึ่งทีปากไปยังไงโอ้โหโล่ยังไม่แตกแต่เกลวินจะซ้ำหรือเปล่าไม่ซ้ำนะฮะเพราะว่าน่าจะหมดโควต้าแล้วเกลวินครับ ultimate skill ซัดเข้ามาจากคุณโปเต้นะฮะติด stun เข้าไปสองตัวแล้วยังไงต่อครับหมาเฝ้าบ้านแมนหายจากการติด stun อัศวินขับเคลื่อนปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ยัดเข้าไปแปดล้านใส่แถวหน้าไม่มีตัวไล่โจมตีนะครับแล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝังสิงเงาย้ายเข้าไปใส่ตัวละครอย่างเกลวินหนึ่งครั้งเข้าไปสี่ล้านสี่เกลวินเตะซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งเกลวินฮะเตรียมตัว ultimate skill จังหวะนี้ติด stun เข้าไปสามตัวเช่นเคย แล้วยังไงต่อฮะเกลวินเตะซ้ำเข้าไป eieikoคัตสึกิครับทัตสึมากิฟูยุไคเคียเตะไปหนึ่งครั้งติดฟอร์ทั้งหมดสี่ตัวแล้วโซนิกครับเตรียมตัวฝังซีเงาสวนกลับคืนมาบ้างครับจัดเข้ามาจากคุณโปเต้ยัดเข้ามาหนึ่งทีโอ้โห เข้าไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วจากกระพัดเด็กครับโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งยังไงต่อโจมตีอีกหนึ่งทีจากปูบอมมาฟอร์บ้านแมนหายจากการติด stun อัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเค้กไปจังหวะนี้ไม่รู้เข้าไปเท่าไหร่โอ้ยไม่เข้าเลยทีเดียวตอนนี้ครับโซนิกฝังตีเงายาเข้าไปใส่โซนิกจากคุณโปเต้นะฮะใส่เข้าไปใส่คุณโปเต้เกวินเตะซ้ำเข้าไปเกวินครับ ultimate skill จังหวะนี้แต่ไม่มีการติด stun แล้วนะฮะเพราะว่าเข้าสู่รอบที่สามเกวินเตะซ้ำเข้าไปใส่ตัวละครอย่างโซนิกแล้วทัตสึมากิครับฟูยุไคคีเอเตะจังหวะนี้เข้าไปหนึ่งทีเตะซ้ำเข้าไปจากเกวินแล้วก็โจมตีธรรมดาจากตัวละครจากกระพัดเด็กโฟบอมโจมตีธรรมดาเข้าไปอีกหนึ่งทีหมาเฝ้าบ้านแมนติดฟอร์เข้าไปล้านสามแต่ว่าไม่ตายหมาเฝ้าบ้านแมนแฟดทะลวงสวนกลับคืนมาอัศวินขับเคลื่อนจังหวะสุดท้ายนี้ปาดเข้าไปห้าเข้าไปเจ็ดล้านเก้าแสนยังติดมาย่อถออยู่แล้วโซนิกฝังซีเงาใน turn ที่สี่สาดเข้าไปหนึ่งทีลงไปนอนกองกับพื้นคราวนี้นะฮะเราก็ไปสู่สนามที่สอง คราวนี้นะฮะสำหรับแทงท็อปมาสเตอร์นะฮะได้ ultimate skill เปิดเข้ามาก่อนหนึ่งทีนะครับสำหรับแทงท็อปมาสเตอร์สัดเข้าไปก่อนเข้าไปหนึ่งล้านและตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปใส่โบลอสกาโลสับสวนกลับคืนมาทัตสึมากิครับฟูยุไค หินจากบนฟ้าล่วงลงมาครับเข้ามาหนึ่งล้านและยุงแดงไล่โจมตีใส่เข้าไปใส่แทงท็อปมาสเตอร์เตะสวนกลับคืนมายุงแดงครับละ ultimate skill จังหวะนี้ย้ายเข้าไปใส่ตัวละครอย่างกาโลเข้าไปหกล้านเก้าแสนและสับสวนกลับคืนมาจากกาโลแล้วยังไงต่อครับกาโลสับสวนกลับคืนไปยุงแดงไล่โจมตีใส่เข้าไปใส่โกเกสซึเข้าไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนยิงเข้าไป จากซอมบี้แมนยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งล้านแปดแสนคราวนี้ครับต่อยต่อยจากดาร์กชายไปอีกหนึ่งครั้งยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปสองล้านสองกาโลครับโกไวดาคือโตปูจังหวะนี้ยัดเข้ามาใส่ทั้งทีมแต่ว่าโลไม่แตกเลยนะฮะแล้วเจนอสครับลาเชนโจตะโคยระเบิดปืนจากกลยกยิดชิดจ้วงแทงเข้าไปสี่ล้านหกแสนซอมบี้แมนครับฟื้นจากความตายเตรียมตัวสะบั้นแขนไม่ฮะโจมตีธรรมดายัดเข้ามากาโลสับสวนกลับคืนไปแทงทอมมาสเตอร์ครับโซยเลยัดเข้าไปแทงท็อปโอดาเข้าไปแปดแสนสามยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปติดไม่ยอท้อจากตัวละครอย่างเจนอสล่างสองแล้วทัตสึมากิครับปูยุไคเคียเตะสวนกลับคืนไปจังหวะนี้เข้าไปหนึ่งล้านยุงแดงไล่โจมตีซาดเข้าไปใส่กาโลลงไปนอนกองกับพื้นและก็จบไปในสนามที่สอง แล้วเรามาดูนะฮะในสนามที่สามตัวละครอย่างฟีนิกแมนครับได้ ultimate skill เปิดเข้ามาก่อนนะครับจากคุณโปเต้เอ็กดี ultimate skill เหินฟ้าใส่แถวหลังเข้าไปสองล้านเจ็ดยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนสุยหลิวครับทางทางอีคือยงยาดเข้าไปใส่แถวหลังแล้วยังไงต่อหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill อือหือบล็อกลูกไฟเข้าไปสิบสองล้านใส่แถวหน้าแล้วโบลอสครับเตะ ultimate skill ย้ายเข้าไปใส่ตัวละครอย่างอัศวินขับเคลื่อนเข้าไปสี่ล้านโกเคสึครับ ultimate skill จังหวะนี้ยัดมีคือมีนาอยู่เข้าไปหนึ่งล้านสองแสนไม่มีตัวไล่โจมตีนะฮะโจมตีเข้าไปจากเกียโรเกียโรสับเข้าไปจากซุยริวเข้าไปหนึ่งล้านหนึ่งแล้วฟีนิกแมนฮะโจมตีธรรมดาไปจังหวะนี้ใส่ยุงแดงเข้าไปหนึ่งล้านคราวนี้ครับร้องลำดับเพลงบทเพลงมานานใจจากหน้ากากหวานตบมาตบมาแล้วยังไงต่อยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปนะฮะทำยังไงอัศวินขับเคลื่อนปาดหน้าเค้กจังหวะนี้ยุงแดงเตรียมตัวไล่โจมตีซ้ายเข้ามาใส่ตัวละครอย่างซุยริวเข้าไปหนึ่งล้านเจ็ดแสนแต่ยังไม่ตายคราวนี้ครับนกฟีนิกซ์ครับฟื้นจากความตายหงลูกไฟจังหวะนี้มาจากบนฟ้าลงมาฮะสามล้านสี่แสนยุงแดงไล่โจมตีใส่ตัวละครอย่างฟีนิกซ์แมนฮะเอามารับเท้าเต็มเต็มสุยลุยค่ะจังทังอีคือยงยาเข้าไปห้าล้านสองแสนไม่มีตัวละครไล่โจมตีนะอัศวินขับเคลื่อนฮะเปลี่ยนเป็นร่าง Transform Silver แล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับแปดทะลวงเข้าไปสองล้านห้าแสนโบลอสครับเตรียมตัวเตะยัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่าง ฟีนิกซ์แมนเข้าไปสี่ล้านแล้วโกเคสึครับเตรียมตัว ultimate skill เพื่อฮิวเลือดให้กับทั้งทีมไม่ใช่ฮะฮิวเลือดให้กับตัวเองทั้งทีมอะไรล่ะเกียโลเกียโลจิ้มเข้าไปหนึ่งครั้งสุยริวครับปักปักเตะเข้าไปหนึ่งล้านสองแสน แล้วยังไงต่อฟีนิกแมนครับโจมตีธรรมดาจังหวะนี้เข้าไปสี่ล้านสอง หน้ากากหวานครับร้องรำทำเพลงบทเพลงบันดาลใจเพื่อฮิวเลือดให้กับทั้งทีมอีกหนึ่งครั้งตบมาตบมาสองครั้งโอ้โหยุงแดงครับปาดจังหวะนี้อือหือเข้าไปเจ็ดล้านสี่แสนอัศวินขับเคลื่อนครับปาดหน้าเกมจังหวะนี้เลือด ulti เข้ามาห้าล้านแปดยุงแดงไล่โจมตีใส่ซุยริวแต่ซุยริวยังไม่ตายอึดจัดจัดคราวนี้ครับหงลูกไฟครับน่าจะยัดใส่แถวหลังทั้งทีมอีกหนึ่งครั้ง ยุงแดงไล่โจมตีครับจังหวะนี้ใส่โกเคสึโกเคสึลงไปนอนแดนโอ้โหซุยริวติดฟอสใต้คราวนี้หมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill สวนกลับคืนไปแล้วโบลอจังหวะนี้อาจเข้าไปใส่อัศวินขับเคลื่อนอัศวินกับเพื่อนลงไปนอนแดนหรือเปล่ายังไม่ครับแล้วเกียโลเกียโลครับคิวบิดพังละลายไปหนึ่งทีครับเข้าไปหกแสนหกอัศวินกับเพื่อนลงไปนอนแดนเรียบร้อยคราวนี้ครับ ฟีนิกแมนครับปังโจมตีมาจากด้านบนและเหลือแค่ยุงแดงแค่ตัวเดียวครับยุงแดง ultimate skill เข้ามาสี่ล้านแล้วฟีนิกครับเตรียมตัวหงลูกไฟยัดเข้ามาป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 าเข้ามาเก้าล้านยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีสองล้านห้าแสนมาฟอบ้านแมนครับ ultimate skill จังหวะนี้แล้วยังไงต่อเกียร์โลเกียโลครับคิวบิกพันทลายเข้าไปหนึ่งครั้งปังเข้าไปหนึ่งล้านเก้าแสนคราวนี้ฟื้นจากความตายสำหรับฟีนิกแมนครับ ultimate skill ใส่แถวหลังตัวละครอย่างยุงเข้าไปเก้าแสนสี่ยุงแดงเตรียมตัว ultimate skill มาใส่ตัวละครอย่างฟีนิกแมนตายแน่นอนครับจังหวะนี้หมาเฝ้าบ้านแมนครับเตรียมตัว ultimate skill เลิศ ulti ซัดเข้าไปใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเข้าไปสองล้านสามแสนคิวบิดพันอะไรอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดฉากหรือเปล่าเข้าไปหนึ่งแสนเก้าแต่ยุงยังไม่ตายยุงแดง ultimate skill ปาดเข้ามาฮะเข้ามาสามล้านแปดแสนมายังติดไม่ย่อท้ออยู่คราวนี้แฟดทะลวงเตรียมตัว ultimate skill ยาดเข้าไปจังหวะนี้สองล้านสองแล้วยังไงต่อคิวบิดพังละลายเพื่อปิดฉากหรือเปล่าเข้าไปหนึ่งแสนเก้าแต่ยุงยังไม่ตายยุงแดงก็ปาดกลับคืนมาแล้วครับยังติดไม่ย่อท้ออยู่นะฮะแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับเตรียมตัว ultimate skill เพื่อปิดฉากหรือว่ายังติดไม่ย่อท้อสำหรับคุณโปเต้เรียบร้อยโอ้โหยากจริงๆนะฮะกว่าจะชนะได้โอ้ยเหนื่อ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 ยโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็ชนะคุณโปเต้ไปอีกหนึ่งครั้งนั่นเองครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสู้กับคุณอาวันใน คลิปวิดีโอถัดไปนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้อิอิโกะคัตสึกิคนเดิมคนนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไว้ก่อนไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีฮะ